คุณผู้ฟังครับ บางวันเราก็ไม่ได้ล้มเหลวหรอกครับ งานก็เดินตามแผน ไม่มีใครว่า ไม่มีเรื่องอะไรผิดพลาด แต่ไม่รู้ทำไมใจมันกลับรู้สึกหนักๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างค้างอยู่ในอก บอกไม่ถูกเลยครับ เหมือนจะเหนื่อย แต่ก็ไม่ได้ใช้แรงมาก เหมือนจะเครียด แต่ก็หาเหตุไม่เจอ รู้ตัวอีกที ก็แค่เงียบไปทั้งวัน แรงกดดันในงาน บางทีมันไม่ได้มาจากคนอื่นเลยนะครับ แต่มาจากข้างในตัวเรานี่แหละ เสียงที่คอยถามว่าเรายังไม่ดีพอใช่ไหม วันนี้ผมเลยอยากชวนคุณผู้ฟังมานั่งพักใจสักหน่อยครับ มาลองฟังธรรมะที่อาจไม่ได้ตอบทันที แต่จะค่อยๆทำให้เรามองเห็นอะไรบางอย่างที่เราเคยมองข้ามไป คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ ที่ในบางวัน เรารู้สึกเหมือนกำลังถูกผลักไปข้างหน้า ทั้งที่ข้างในอยากหยุดพัก ร่างกายอยู่ในออฟฟิศ ใจอยู่ในห้องน้ำ หรือไม่ก็อยากหายตัวไปจากห้องประชุม ความทุกข์จากการทำงาน ไม่เคยลาออกจากชีวิตเราเลยครับ มันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยจากงานหนัก แต่เป็นความอ่อนล้าแบบที่นั่งอยู่เฉยๆ ก็ยังรู้สึกหายใจไม่ทั่วปอด เหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับในใจเราไว้ตลอด บางคนบอกว่าก็แค่ทำงานให้เสร็จไปวันๆ แต่เอาเข้าจริงการแบกรับความรู้สึกว่า เราต้องดีพอ เราต้องไม่พลาด เราต้องทำให้ได้ นี่แหละครับที่ค่อยๆทำให้ใจเราล้าโดยไม่รู้ตัว แรงกดดันจากภายในแบบนี้มันไม่ใช่เสียงตะโกน แต่มันเป็นเสียงกระซิบที่ดังอยู่ในหัวทั้งวัน มันเหมือนคนคอยเดินตามหลังเราไปทุกที่ คอยจ้องว่าเราจะพลาดเมื่อไหร่ ทุกวันนี้หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่า ความทุกข์ในงานมันไม่ได้มาจากงาน แต่มาจากใจที่ถูกปรุงแต่งมานานเหลือเกิน ทั้งจากความคาดหวังของครอบครัว มาตรฐานของสังคม หรือแม้แต่ภาพที่เราอยากเป็นในสายตาคนอื่น เราเลยต้องพยายามเกินจริง ทั้งที่ไม่มีใครขอ บางทีเรายังไม่ได้ล้มด้วยซ้ำ แต่ใจเราก็เหนื่อยไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยๆแง้มประตูใจดูไปพร้อมกันครับว่า เจ้าความรู้สึกอึดอัด เหนื่อยใจที่มันอยู่ในงานนั้น จริงๆแล้วมันกำลังบอกอะไรเราอยู่กันแน่ ผมชวนคุณผู้ฟังเดินช้าๆไปด้วยกันครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง แค่เปิดใจฟังด้วยความจริงใจก็พอแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ ความทุกข์จากการทำงานมันมีหลายแบบ บางคนเจอหัวหน้าไม่เข้าใจ บางคนโดนเพื่อนร่วมงานแทงข้างหลัง แต่ก็มีอีกมากเลยครับ ที่ไม่ได้เจอปัญหาจากใครเลย ทุกอย่างรอบตัวดูปกติดีหมด เพียงแต่ข้างในมันไม่ปกติ ข้างในมันเหมือนถูกบีบเอาไว้ตลอดเวลา ยิ้มก็ได้ หัวเราะก็เป็น แต่พอกลับมานั่งคนเดียว ใจก็วูบลงอย่างบอกไม่ถูก นี่แหละครับ ความทุกข์ที่แฝงตัวอยู่ในความเงียบ บางทีมันมาในรูปแบบของความคาดหวังที่ไม่เคยพูดออกมา เช่น เราต้องทำงานให้เกินมาตรฐานทุกครั้ง ต้องไม่แสดงความเหนื่อย ต้องไม่พลาดแม้แต่นิดเดียว เราถูกฝึกให้ต้องเก่ง ต้องนิ่ง ต้องดีขึ้นตลอดเวลา แล้วพอวันไหนใจ เรามีรอยร้าวขึ้นมานิดเดียว เรากลับรู้สึกผิดกับตัวเอง คุณผู้ฟังสังเกตไหมครับว่า ความรู้สึกแบบนี้ มันทำให้เราทำงานเหมือนคนแบกเป้ที่หนักขึ้นทุกวัน แต่ไม่เคยได้วางเลย เป้ที่ว่านี่ บางทีก็ไม่ใช่เป้ของงาน แต่เป็นเป้ของความรู้สึก ว่าเรายังไม่ดีพอ เรายังต้องพิสูจน์อีก เรายังต้องให้ใครบางคนยอมรับ ในพระพุทธศาสนา ท่านเรียกสิ่งนี้ว่า ตัณหา คือความอยากแบบที่ไม่มีวันพอ ไม่ใช่แค่อยากได้ภายนอกนะครับ แต่รวมถึงความอยากเป็น เช่น อยากเป็นคนเก่ง อยากเป็นคนสำเร็จ อยากเป็นคนที่ไม่มีจุดอ่อน ความอยากพวกนี้มันลึก มันเนียน และมันเหนื่อย แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องรีบเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น ขอแค่เราเริ่มเห็นว่า เปที่แบกอยู่นั้น มันหนักอยู่จริงๆ และเรามีสิทธิ์ที่จะวางได้ เพียงแค่ต้องเรียนรู้ว่าต้องวางยังไง เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกันครับว่า แรงกดดันที่เราเจอ มันกำลังสอนอะไรบางอย่าง ที่ความสำเร็จไม่เคยบอกเรามาก่อนเลยครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกหน่อย เราอาจเริ่มเห็นว่า แรงกดดันที่เราเจออยู่ทุกวัน มันไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเรานะครับ แต่มันเหมือนเป็นครูคนหนึ่ง ครูที่พูดน้อย แต่คอยสะกิดให้เราดูข้างในตลอดเวลา เรามักจะคิดว่า ความสำเร็จคือเป้าหมาย แต่ความสำเร็จมักจะทำให้เรามองออกไปข้างนอก มองหาเป้าต่อไป มองหาใครสักคนมาชื่นชม แต่แรงกดดันมันกลับทำให้เราหยุดมองข้างนอก แล้วหันกลับมาถามข้างในว่า เราโอเคอยู่หรือเปล่า บางที ความสำเร็จก็เหมือนแสงจ้า ที่ทำให้เรามองไม่เห็นเงาในใจตัวเอง แต่แรงกดดันมันคือเงานั่นแหละครับ ที่คอยเตือนเราว่ายังมีบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ ยังมีบางอย่างที่เรายังไม่ยอมรับ ในพระพุทธศาสนาท่านสอนไว้ว่า ทุกข์เป็นธรรมดา ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ทุกข์คือสิ่งที่ไม่เที่ยง และเราไม่มีอำนาจควบคุมมันได้ทั้งหมด งานจะดีเสมอไม่ได้ คนรอบตัวจะเข้าใจเราทุกวันก็ไม่ได้ ใจเราจะสดชื่นทุกเช้าก็ไม่ได้เช่นกัน แต่ธรรมะไม่ได้บอกให้เรายอมจำนนกับทุกข์นะครับ ท่านกลับชี้ให้เห็นว่า ทุกข์คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจชีวิต ไม่ใช่จุดจบ คุณผู้ฟังครับ แรงกดดันในงานที่เรารู้สึกอยู่ทุกวันนี้ มันอาจไม่ได้มาจากสิ่งที่เราเผชิญ แต่เกิดจากการที่เรายังไม่เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตต่างหาก ความคาดหวังที่อยากให้ทุกอย่างราบรื่นตลอดเวลา นั่นแหละครับ ที่กลายเป็นเชื้อเพลิง ให้ทุกข์ค่อยๆก่อตัวขึ้นโดยไม่รู้ตัว แล้วถ้าเราเริ่มเข้าใจความจริงนี้ได้ เราจะเริ่มเปลี่ยนแรงกดดันจากสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเริ่มต้นรู้จักตัวเองใหม่ครับ คุณผู้ฟังครับ เวลาที่เราอยู่ท่ามกลางแรงกดดัน หลายคนอาจรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่กลางเวทีใหญ่ มีไฟส่อง มีคนดูเต็มไปหมด และเราจำเป็นต้องเล่นบทของตัวเองให้ดี ไม่มีที่ให้พลาด ไม่มีเวลาหยุดหายใจ เหมือนโลกทั้งใบกำลังวัดคุณค่าของเราอยู่ตรงนั้น แต่พอไฟดับ คนดูหาย เสียงเงียบลง เรากลับไม่แน่ใจว่าตัวตนจริงๆของเราคือใครกันแน่ นี่คือสิ่งที่แรงกดดัน ค่อยๆเผยให้เห็นครับว่า บางทีเราไม่ได้เหนื่อยเพราะงาน แต่เหนื่อยเพราะเรากำลังเล่นบทที่ฝืนใจอยู่ทุกวัน เราต้องพยายามเป็นคนเก่ง ต้องเข้มแข็ง ต้องมั่นใจ ต้องไม่แสดงความเปราะบาง เพราะกลัวว่าถ้าพลาดไปสักนิด เราจะถูกมองว่าไม่มีค่า แต่ในธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องนี้ไว้ชัดเจนมากครับว่า ความเหนื่อยจากการแสดงไม่ใช่สิ่งที่พึงยึดถือ ท่านชี้ให้เรากลับมารู้จักตัวตนที่แท้จริง ผ่านการเห็นขันธ์ทั้งห้าว่า ร่างกาย จิตใจ ความคิด ความรู้สึก ล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่า เราต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเราสามารถนั่งอยู่กับความเหนื่อยได้ โดยไม่ต้องปฏิเสธมัน ไม่ต้องผลักมันออกไป แค่ยอมรับอย่างเงียบๆว่า ใช่ครับ ตอนนี้เราเหนื่อย ตอนนี้เราไม่มั่นใจ ตอนนี้เรากำลังสับสน การยอมรับนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอครับ แต่เป็นความกล้าหาญที่ลึกที่สุด เป็นการหยุดการต่อสู้ชั่วคราว เพื่อฟังเสียงข้างในอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ บางทีเสียงจากข้างในนั้นอาจไม่ได้ดังกึกก้อง แต่ถ้าเราเงียบพอ เราจะได้ยินสิ่งสำคัญบางอย่าง ที่ความสำเร็จไม่เคยบอกเรามาก่อนเลยว่า ไม่เป็นไรเลย ที่จะรู้สึกไม่เก่ง ที่จะมีวันแย่ๆ ที่จะเผลอ หลุดจากภาพลักษณ์ที่เคยสร้างไว้ เพราะบางครั้งเราจะพบความเป็นมนุษย์ของตัวเองได้ชัดที่สุด ก็ในวันที่เราไม่ต้องเป็นอะไรเลยครับ คุณผู้ฟังครับ หลายคนอาจเคยคิดว่า ถ้าทำได้ดีขึ้นอีกนิด ถ้าไม่พลาด ถ้าแข็งแรงมากพอ เราคงจะไม่รู้สึกทุกข์ขนาดนี้ แต่จริงๆแล้ว ทุกข์มันไม่ใช่ผลจากความอ่อนแอเสมอไปครับ บางทีมันคือผลจากการฝืนตัวเองนานเกินไป เราถูกสอนให้เก่ง ให้กล้า ให้แกร่ง แต่แทบไม่มีใครสอนเราเลยครับว่าจะอยู่กับความไม่เก่ง ไม่กล้า ไม่แกร่งอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งในคำว่าทุกข์ ไม่ใช่แค่ความเศร้าหรือความล้มเหลว แต่คือภาวะของใจที่ไม่ยอมรับสิ่งที่เป็น ท่านใช้คำว่า ทุกขังสังสารรัง แปลว่า วัฏฏะสงสารคือความทุกข์ วัฏฏะสงสารในที่นี้ ไม่ใช่แค่การเวียนว่ายตายเกิดในชาติภพ แต่คือการหมุนวนอยู่ในความคิด ความคาดหวัง ความยึดมั่นในใจเรานี่แหละครับ เมื่อเราถูกกดดัน เราอยากรีบหลุดจากมัน เราอยากให้มันจบเร็วๆ แต่ธรรมะไม่ได้สอนให้รีบหนี สอนให้มองเห็นแรงกดดันนั้นตามความเป็นจริง ให้เราเริ่มเข้าใจว่าทุกความรู้สึกในใจ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนมีกระบวนการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เมื่อเราเห็นว่าความเครียดก็เกิดแล้วดับ ความเหนื่อยก็เกิดแล้วดับ ความไม่พอใจก็เกิดแล้วดับได้ เราจะเริ่มวางใจได้ว่า เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับมันตลอดเวลา คุณผู้ฟังครับ บางทีสิ่งที่แรงกดดันอยากสอนเรา ไม่ใช่ให้เราแกร่งขึ้น แต่ให้เราละบางอย่างลง ให้เราหยุดพยายามเป็นคนแบบที่ใจเราสั่ง และเริ่มอยู่กับตัวเองอย่างที่เป็น และเมื่อเราเริ่มยอมรับตรงนี้ได้ แรงกดดันที่เคยเหมือนกำแพง อาจกลายเป็นบันไดขั้นแรก ที่พาเราเดินเข้าสู่การรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกลไกในใจลึกขึ้นอีกนิดว่า แท้จริงแล้ว ทุกที่เราเผชิญในงานนั้น มันทำงานอย่างไร ในระดับจิตใจครับ คุณผู้ฟังครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเรารู้ว่าเหนื่อย แต่ก็ยังฝืน รู้ว่าใจไม่ไหว แต่ก็ยังไปต่อ ทำไมเราจึงยอมให้ตัวเองอยู่กับความกดดันซ้ำๆ ทั้งที่เราก็รู้ว่ามันทำให้เราทุกข์ คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่งาน แต่อยู่ที่กลไกภายในใจเรานี่แหละครับ ที่มันทำงานแบบเดิมซ้ำไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว เปรียบเหมือนเรากำลังตั้งคลื่นวิทยุผิดช่อง แล้วได้ยินแต่เสียงซ่าๆ แต่เราก็ไม่เปลี่ยนความถี่ เพราะคิดว่านั่นคือเสียงที่ควรฟัง หนึ่งในกลไกที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้คืออุปาทานหรือความยึดมั่น เราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทุกข์เพราะเรายึดว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ยึดว่าต้องเป็นคนเก่งต้องได้รับการยอมรับต้องไม่ผิดพลาดซึ่งอุปาทานนี่แหละครับที่แทรกอยู่ในทุกบทบาทหน้าที่ของเรา คุณผู้ฟังสังเกตไหมครับ เวลาเราทำงานผิดพลาดเล็กๆทำไมใจเราถึงสะเทือนขนาดนั้นเพราะมันไปกระทบกับความยึดที่ว่าเราต้องดีพอ หรือเราห้ามเสียหน้าเราเลยไม่ได้เจ็บจากเหตุการณ์แต่เจ็บจากสิ่งที่มันแตะใจเราลึกๆต่างหาก ในทางธรรมพระพุทธองค์จึงไม่ได้สอนให้เราเปลี่ยนงานก่อน แต่ให้เปลี่ยนความเข้าใจในใจเราก่อน เมื่อเราเห็นว่าแรงกดดันที่เรารู้สึกมันไม่ได้อยู่ที่หัวหน้าไม่ได้อยู่ที่ปริมาณงานแต่มันอยู่ที่สิ่งที่เราไปแบกไว้อยู่เงียบๆเพียงแค่เรารู้ทันว่า ใจเรากำลังยึดอยู่ เราจะเริ่มรู้สึกเบาขึ้นนิดหนึ่งทันที เหมือนคนที่วางของหนักลงจากบ่า แม้ยังไม่ถึงบ้าน แต่อย่างน้อยก็หายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง บทนี้ เราจะค่อยๆแกะดูครับว่า กลไกภายในนี้ทำงานอย่างไรและจะเปลี่ยนมันได้อย่างไรโดยไม่ต้องหันหลังให้หน้าที่ที่เราทำอยู่ครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกความทุกข์ที่ฝังตัวอยู่ในการงานของเรา มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเหนื่อยหรือความคาดหวัง แต่เป็นความไม่รู้จักใจตัวเองที่สะสมมานานเราไม่เคยถูกฝึกให้ถามตัวเองเลยครับว่าทำไมเราต้องรีบทำไมเรากลัวเสียหน้า หรือเราต้องการอะไรจากงานนี้กันแน่ หลายครั้งที่เราทำงาน เราไม่ได้ทำเพราะรักสิ่งที่ทำแต่เพราะไม่อยากรู้สึกแย่กับตัวเอง เพราะอยากรู้สึกว่าตัวเองมีค่าเราเลยวิ่งวิ่งและวิ่งทั้งที่ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหน พระพุทธองค์ทรงใช้คำว่าอวิชชา คือความไม่รู้ที่เป็นรากของปัญหา เราไม่รู้ว่าเรากำลังยึดอะไร ไม่รู้ว่าใจเราถูกอะไรควบคุมอยู่ ก็เลยทำให้แรงกดดันในงานกลายเป็นเหมือนลมหายใจประจำวันทั้งที่ลมหายใจควรทำให้เราผ่อนคลาย คุณผู้ฟังครับถ้าเรามองดูให้ชัดเราจะเห็นว่าความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสัญญาณที่ส่งมาบอกเราว่ามีบางอย่างในใจที่ควรหันกลับมาดู มันไม่ได้มาทำร้ายแต่มาเรียกให้เรากลับมาบ้าน บางครั้ง สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่คำตอบใหม่จากใครที่ไหน แต่คือพื้นที่เงียบๆในใจ ที่เราจะนั่งลงแล้วฟังความจริงที่อยู่ในนั้นให้ลึกมากพอ ความจริงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกวัน ความจริงที่ว่าการอ่อนแอไม่ใช่ความล้มเหลว และความจริงที่ว่าการรู้จักตัวเองในวันที่ทุกข์มันมีคุณค่ากว่าการประสบความสำเร็จโดยไม่เคยเข้าใจอะไรเลย เมื่อเราเริ่มเห็นใจตัวเองแบบนั้น ความสัมพันธ์ของเรากับงานจะเริ่มเปลี่ยนไปครับ งานจะไม่ใช่สนามรบที่เราต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว แต่จะกลายเป็นสนามภาวนาที่ทำให้เราเห็นการเคลื่อนไหวของจิตใจอย่างต่อเนื่อง การถูกตำหนิจะไม่ใช่จุดจบของคุณค่าในตัวเรา แต่จะกลายเป็นโอกาสในการดูว่าเรายังยึดติดกับอะไรอยู่ การไม่ได้รับคำชมจะไม่ใช่ความว่างเปล่าอีกต่อไป แต่เป็นช่องว่างให้เราเติมความเมตตาให้ตัวเองมากขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ถ้าเรารู้จักนำธรรมะมาอยู่ในใจ แม้ขณะทำงาน แม้ในที่ประชุม แม้ในช่วงเวลาที่ต้องรับผิดชอบหนักหน่วง ใจเราจะมีที่พึ่งที่ไม่ผันแปรไปตามสถานการณ์ เราจะสามารถทำงานได้เต็มที่ โดยไม่จำเป็นต้องแบกความรู้สึกว่าต้องสมบูรณ์แบบ เราสามารถผิดพลาดได้ โดยไม่ต้องตีตราว่าตัวเองไร้ค่า เพราะเราเริ่มเข้าใจว่า งานนั้นเป็นเพียงบทหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของเรา คุณผู้ฟังครับ แรงกดดันที่เคยทำให้เราทุกข์ อาจกลายเป็นแรงส่งให้เรารู้จักธรรมะจากภายใน ไม่ใช่จากตำรา แต่จากประสบการณ์ตรง จากความเหนื่อย ความท้อ และการค่อยๆลุกขึ้นใหม่อย่างอ่อนโยน และเมื่อนั้นเองครับ ใจเราจะไม่ใช่เพียงแค่ผู้ทำงาน แต่จะเป็นผู้รู้ ผู้เห็น และผู้เบิกบาน อยู่กลางโลกที่วุ่นวายอย่างมั่นคงครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงตรงนี้ เราน่าจะเริ่มเห็นแล้วว่า ความทุกข์จากแรงกดดันในงาน ไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องรีบผลักออก แต่เป็นสิ่งที่ควรเข้าไปเรียนรู้ ยิ่งเราเข้าใจกลไกภายในของมันมากเท่าไหร่ ใจก็จะยิ่งมีพื้นที่ให้ความเมตตาและความสงบ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะพร้อมภาวนาในป่าหรือบนเขานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ คือการเปลี่ยนพื้นที่ทำงานให้กลายเป็นพื้นที่ภาวนา เริ่มง่ายๆครับ ในแต่ละวันลองสังเกตจังหวะที่ใจเราตึง เช่นเวลาถูกเร่งงาน ถูกตำหนิ หรือเมื่อความไม่มั่นใจแทรกขึ้นมา แทนที่จะตอบโต้หรือฝืนต่อไปทันที ให้หยุดสักนิดหนึ่ง หายใจลึกๆ แล้วถามใจตัวเองว่า ใจตอนนี้กำลังรู้สึกยังไง แค่นี้ครับ ใจจะเริ่มกลับมาสัมผัสตัวเองอีกครั้ง พระพุทธองค์ไม่ได้สอนว่าเราต้องทำให้ดีทุกวัน แต่ทรงชี้ว่า ทุกขณะของสติคือโอกาสที่จะรู้จักธรรมะ เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันให้เป็นเหมือนสมาธิแบบเคลื่อนไหว ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิก็ได้ ไม่ต้องหลับตาก็ได้ ขอแค่รู้ทันว่าใจเรากำลังถูกอะไรครอบงำอยู่ และปล่อยให้ใจได้หายใจอย่างอิสระบ้าง คุณผู้ฟังครับ ถ้าเราเริ่มต้นแค่เพียงวันละนิด แบบที่ไม่กดดันตัวเองเกินไป ใจจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น โดยไม่ต้องรีบ และแรงกดดันที่เคยรู้สึกเหมือนศัตรู จะค่อยๆกลายเป็นครูอย่างเงียบๆครับ เมื่อใจเริ่มกลับมาหายใจได้เต็มปอด เราจะพบว่าเราไม่ต้องหนีจากงาน ไม่ต้องหนีจากความคาดหวังของใคร แต่เราแค่ไม่ต้องหลงเข้าไปเป็นเหยื่อของมันอีก เรายังทำงานได้เหมือนเดิมครับ ยังมีหน้าที่ ยังมีเป้าหมาย ยังมีความรับผิดชอบเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือคุณภาพของใจที่ทำหน้าที่เหล่านั้น จากเดิมที่เราทำเพราะกลัว ก็เปลี่ยนเป็นทำเพราะเข้าใจ จากเดิมที่ต้องทำเพื่อลบข้อครหา ก็เปลี่ยนเป็นทำเพื่อฝึกใจให้มั่นคง จากเดิมที่มองงานเป็นภาระ ก็เริ่มเห็นงานเป็นสนามทดสอบภายใน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สจิตตปะริโยทปะนัง เอตังพุทธานังสาสะนัง การชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ คือหัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้า งานไม่ได้ขัดกับการภาวนาครับ หากเราเข้าใจเราจะเห็นว่า หน้าที่ที่ทำอยู่ทุกวันนี่แหละ คือบทฝึกที่แหลมคมที่สุด คุณผู้ฟังครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปหาความสงบจากที่ไกลๆ แค่เพียงเปลี่ยนมุมมองที่มีต่องาน เปลี่ยนวิธีฟังเสียงในใจตัวเอง และเริ่มหันมาดูอย่างไม่ตัดสิน เราก็อาจพบว่าแรงกดดันที่เคยเป็นเหมือนศัตรูในชีวิต กลับกลายเป็นสิ่งที่สอนธรรมะให้เราอย่างตรงไปตรงมา และอ่อนโยนที่สุดครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้ามองย้อนกลับไป เราอาจเห็นว่าแรงกดดันจากงานไม่เคยหายไปไหนเลย มันยังอยู่เหมือนเดิม หน้าที่ก็ยังมี ภาระก็ยังเต็มมือ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือใจที่เริ่มรู้จักวางลง รู้ทันความคาดหวังของตัวเองมากขึ้น และไม่ด่วนตัดสินตัวเองในวันที่ใจไม่เข้มแข็ง แรงกดดันไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แต่มันคือครูที่คอยพาเรามารู้จักตัวเอง ในแบบที่ความสำเร็จไม่เคยเปิดเผย มันทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้ต้องเก่งตลอดเวลา ไม่ได้ต้องดีพร้อมตลอดวัน เราแค่ต้องอยู่กับตัวเองให้เป็นในทุกบทบาทของชีวิต และถ้าเราพร้อมที่จะเรียนรู้ ไม่ว่าจะงานหนักหรือใจเหนื่อยเพียงใด ธรรมะก็จะซ่อนตัวอยู่ในทุกสิ่งรอบตัวเราเสมอครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านพบความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย และได้ใช้แรงกดดันเป็นทางสว่างของปัญญาในทุกๆวันครับ